สวัสดีครับ วันนี้มันดวงรายเดือนเนาะในเดือนสิงหาคมนะครับ 2566สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ จะเป็นอะไรไปดูกันเลยนะครับ ไพ่เจ้าชะตา The Lover นะครับ ตามด้วย10ไม้ The Hermit ราชินีพระจันทร์นะครับ แล้วก็เป็นเด็กถือเหรียญ Elemental of Pentacles อันนี้เป็นไพ่ที่ Pagan Tarot นะครับ ก็อาจจะ ใช้ไม่ได้ใช้คำว่า page นะ ต่อไป6ถ้วยเนาะ5เหรียญ The Moon เป็นไพ่3เหรียญแล้วก็ Judgment จริงๆจะบอกว่าไพ่ The Lover เนี่ยเป็นไพ่ในเรื่องของ ให้โทนในแง่ของการตัดสินใจ การเลือกเนาะแต่ถามว่าดวงเป็นยังไงเนี่ยผมยังให้น้ำหนักไปที่กลางๆมากกว่า เพราะว่าเป็นไพ่ที่แบบทางเลือกการตัดสินใจ ไม่ได้ว่าดีอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าจะบอกว่าเป็นเรื่องของการที่บางครั้งคุณมีความหนักใจและสับสนเนี่ยไพ่ยังขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่าคุณสับสนที่จะต้องเลือกมีความวิตกกังวลใจ กับปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของการต้องเลือกเนี่ยมันจะมีอะไรทำนองเกิดขึ้นนะครับ ในเดือนนี้เนาะแล้วก็ The Lover ในที่นี้เนี่ยบางทีเป็นเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของการเข้าสังคมงานศิลปะก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งอาจจะมีอิทธิพลกับคนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงเวลานี้ได้เช่นกัน 10ถ้วยเนี่ยไอ้10ไม้เนี่ยบ่งบอกเลยว่า ภาระเยอะงานหนักในช่วงเวลานี้นะครับ หรืออาจจะเป็นว่ามีเรื่องรับผิดชอบเยอะแต่ก็ทำได้ไม่หมดเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างคุณอยากจะทำแต่คุณถือไปได้ไม่หมด บางทีงานเยอะภาระเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นไปได้เหมือนกัน The Hermit ด้วยอ่ะจะบอกว่า ในอนาคตอันใกล้คุณมี The Hermit ขึ้นมาแบบเนี้ยมันเป็นช่วงของการที่หลายๆคนอาจจะเป็นช่วงการศึกษาความรู้การเก็บเนื้อเก็บตัวได้เช่นกันนะครับ The High Priestess ขึ้นมาแบบเนี้ยเป็นไพ่ที่แบบสันโดษนะไพ่อย่างขึ้นมาผมให้ความรู้สึกว่าคุณมีความสันโดษมากยิ่งขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงของการที่อาจจะปลีกวิเวกหรืออยากทำอะไรที่ อยู่ในความสนใจของเราซะมากกว่าการศึกษาความรู้เพิ่มเติมก็ดีเหมือนกันนะครับ ตำแหน่งพื้นฐานดวงของคุณเป็นไพ่เด็กถือ เหรียญนะจะบอกว่าตำแหน่งพื้นฐานของดวงคุณน่ะมันเป็นเรื่องของเงินเล็กๆน้อยๆเข้ามานั่นหมายความว่าในเดือนนี้จะมีโอกาสได้โชคบ้างนะครับแต่อาจจะแบบไม่ได้มากมายอะไรนะครับจะมีข่าวหรือโชคเล็กๆน้อยๆเข้ามานะครับหรือช่วงเวลานี้เนี่ยอาจจะเป็นถึงบุตรหลานบริวารนะครับเป็นเรื่องของเงินเข้ามาแต่ต้องระวังว่าบางครั้งเนี่ยมันจะมีเกณฑ์เสียเงินเยอะกว่าที่คิดหรือบางทีเนี่ยการลงทุนให้กับบุตรหลานหรือบริวารในช่วงเวลานี้อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะระวังเป็นหนี้เป็นสินกับเรื่องของค่าเรียนค่าใช้จ่ายของบุตรหลานได้เช่นกันนะครับอาจจะเป็นหนี้ได้เนาะต้องระวังตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ คิดว่าไพ่ The Hermit เนี่ยที่เป็นอนาคตของคุณนะมันตกกับ6ถ้วยแบบนี้นะหลายๆคนอาจจะมีการ คิดถึงความหลังเก่าๆแต่ก็อาจจะบอกว่าเหมือนกับคุณอยู่คนเดียวแล้วคุณคิดถึงความหลังเก่าๆคิดถึงแฟนเก่าคิดถึงเรื่องราวเก่าๆก็ได้เช่นกันหรือได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอมานานนะมีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับพบปะเพื่อนเก่าคนเก่าที่แบบห่างเหินกันไปนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ นะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ในช่วงเวลานี้นะคนวันอาทิตย์นะครับเรื่องของ ใจคุณนะครับตำแหน่งในใจคุณมี3เหรียญเนาะคือเหมือนกับคุณเองอาจจะแบบหลายๆคนละกันอาจจะไม่ทุกคนหรอกแต่คุณเองอาจจะมองในเรื่องของการมีเงินเพิ่มขึ้นมาที่จะปลดหนี้เนี่ยอยากจะปลดหนี้อยากจะมีงานเสริมจ็อบเสริมมองหาช่องทางเงินอื่นๆที่เพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะปลดหนี้เนี่ยเพราะมันเป็นไพ่3เหรียญอย่างเงี้ยนะ การมองหาตัวช่วยก็ได้เช่นบางทีหาคนที่แบบเฮ้ยมาแนะนำมา guideline เรามา support เราแต่ support ในรูปแบบที่ว่าไม่ได้ให้เงินหรอกแต่ว่าเป็นการเป็นหุ้นเป็นการช่วยเหลือกันเป็นการพูดคุยแนะนำแนวทางในการหาเงินอะไรประมาณเนี้ยนะบางคนมีเรื่องของหนี้สินเข้ามาอยู่เนี่ยก็อาจจะอยากปลดแอกตรงนี้สักทีซิอะไรอย่างเงี้ยนะครับในใจคุณเนาะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของเงินมันยังไม่ได้เข้าเป้าเท่าไหร่หลายๆคนอาจจะแบบว่าไม่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารก็ได้แต่การเงินของคุณมันไม่ได้บอกว่ายังไม่ได้เยอะพอนะมันยังเป็นไพ่เด็กอย่างเงี้ย มันยังเป็นเงินก้อนเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยในเดือนนี้นะคิดว่านะ ยิ่งพอมี The Lover ขึ้นมากับ10ไม้เนี่ยมันเป็นเรื่องของภาระเข้ามาหรือบางทีคุณเองอาจจะใช้จ่ายตามอำเภอใจเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นอาจจะชอบเข้าสังคมชอบแต่งตัว สนใจอะไรที่แบบเป็นเรื่องของสวยๆงามๆก็ได้นะครับแล้วก็เขาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่หลายๆคนอาจจะทำอะไรตามใจตัวเองนะครับเอาความรู้สึกเข้าว่านะครับเพราะอะไรเพราะว่าในช่วงเวลาเนี่ยคนวันอาทิตย์เนาะดูจากไพ่ในตัวคุณเนี่ยมันเป็นช่วงของการที่ หลายๆคนแบบเผลอใจ อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะถึงว่าบางทีทำอะไรก็แต่มันจะไม่มี มันจะยังขาดความ ยับยั้งชั่งใจที่ดีพอบางทีอาจจะทำอะไรโดยไม่รู้ตัวจากไพ่ The Moon เนี่ยบางทีเป็นไพ่พระจันทร์2ใบอย่างนี้เลยเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าคือคุณทำอะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะยังแบบพลั้งเผลอใจนะครับบางทีก็ขาดสติชั่ววูบอะไรอย่างเงี้ยนะคือคงไม่มีใครขาดสติไปนานๆแต่ว่ามันอาจจะมีช่วงชั่ววูบที่แบบเผลอนะต้องระวังตรงนี้ The Moon กับ High Priestess ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกเรื่องของการมีเซนส์ค่อนข้างแรง บางทีไปมูไปอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหดีมากเลยนะสำหรับคนสายมู เนี่ยถือว่าดีนะคนวันอาทิตย์เนี่ยมูเดือนนี้ดีเลยทีเดียวเดือนสิงหาคมเนาะแต่ระวังเรื่องของหนี้เรื่องของเงินเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินต้องระวังคุณมีโอกาสได้รับจ็อบเสริมงานเสริมทำงานเพิ่มได้เงินเพิ่มขึ้นมามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นงานนะครับภาระเยอะเนาะแล้วก็ดูจากไพ่เนี่ยเหมือนกับว่ารับผิดชอบหลายอย่างในมุมนึงคือการทำอะไรแต่ในช่วงเวลานี้มันเหมือนกับว่า มันยังไม่ดีขึ้นนะครับหลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องของการงานปัญหาเรื่องของความรับผิดชอบในช่วงเวลานี้มันยังไม่ดีขึ้นนะมันเป็นช่วงของการที่อาจจะต้องเหนื่อยต้องทำแล้วก็ในหลายๆเคสทำแล้วมันยังไม่ดีขึ้นนะครับพยายามอะไรก็แล้วแต่มันยังอยู่ที่เก่ายังวนลูปอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน คราวนี้เรื่องของการงานไปแล้วเนาะการเงินไปแล้วนะเรื่องของหนี้ต้องระวังนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าจะมีการ พูดคุยกันนะกับ คนหลายๆฝ่ายเพื่ออาจจะได้แบบผลงานที่ดีขึ้นหรือผลลัพธ์ที่โอเคขึ้นก็ได้นะครับแล้วก็จะมีการถกเถียงกันเกิดขึ้นได้เช่นกันเนาะ ในเรื่องของความรักดีกว่าความรักจะบอกว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย ตำแหน่งในใจคุณจริงๆมันมี The Lover เข้ามานะครับถ้าบอกว่าโสดเนี่ยแล้วไม่มีใครเลยเนี่ยเดือนนี้น่าจะมีเข้ามา เนาะน่าจะมีเข้ามาประมาณนั้นก่อนแต่ว่า The Hermit บางทีหลายๆคนไม่ได้สนใจอ่ะไม่ได้สนใจกับความรักเท่าไหร่ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ The High Priestess กับ 10 ไม้เนี่ยบางทีมันมีตัวเลือกเข้ามาเยอะตัดสินใจไม่ถูกนะหลายๆคนเพราะมีทั้ง The Lover ทั้ง High Priestess เข้ามาเนี่ยตัดสินใจไม่ถูกเลยทีเดียวนะครับหลายๆคนเนี่ย บางทีอาจจะไปลุ่มหลงมัวเมากับใครสักคนก็ได้นะดูจากไพ่เนี่ยบางทีอาจจะไปเผลอใจให้กับ คนที่เข้ามาแล้วแบบเป็นความลับอะนะความสัมพันธ์ในช่วงนี้เป็นความลับเปิดเผยไม่ได้อะไรประมาณเนี่ยถ้าดูจากไพ่เนาะบางทีแฟนเก่ากลับมาคนเก่ากลับมาหรือมีการพูดคุยกันในเรื่องของเก่าเรื่องเก่าๆกับคนรักเก่าอะไรเงี้ยจะมีโอกาสเกิดขึ้นจริงๆไม่ได้กลับมาก็ได้บางทีอาจจะมีการติดต่อกันคุยกันหรืออาจจะไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ยก็มีโอกาสในมุมนึงนะครับเป็นมีโอกาสได้เจอรักต่างวัยนะครับห่างกันมากๆเลยเดินมีกับ6ถ้วยบางทีเฮ้ยแฟนต่างอายุต่างกันอะไรประมาณเนี้ยก็จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้เช่นกันนะครับ มีไพ่สรุปแบบเป็น judgment เนี่ยมันเป็นไพ่ที่บอกเลยว่าดวงมันกลางๆอ่ะแต่กลางๆที่เนี่ยมันเป็นไพ่ที่แบบว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเลยอะนะแล้วก็จริงๆเนี่ยไพ่บอกว่าคุณมีลางสังหรณ์เนี่ยไพ่ยังขึ้นมาเนี่ยมัน ดูจากหน้าไพ่อะคุณมีเซนส์มีลางสังหรณ์ค่อนข้างแบบ แม่นยำนะช่วงเวลานี้นะครับThe High Priestess ในที่นี้เขาบอกว่าเป็นการพูดคือเหมือนกับว่าจากไพ่อะแม้คุณจะคุยกับหลายคนนะแต่คุณจะต้องมีแบบ มีเขาเรียกว่า มีความรู้สึกตัว คุยกับหลายคนแต่จิตต้องอยู่กับตัวเองอะครับประมาณนั้นเนาะดูจากไพ่เนี่ยมันเหมือนกับ เป็นไพ่ที่มีเซนส์ของผู้หญิงด้วยเช่นกันนะครับถ้าเป็นผู้ชายมาฟังก็อาจจะถึงว่าในช่วงเวลานี้จะระวังจะไปหลงสาวๆอะไรประมาณนั้นน่ะ เนาะ หรือมีผู้หญิงมาแบบเป็นความลับอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ในด้านของสุขภาพนะครับคนวันอาทิตย์จะต้องระวังในเรื่องของ การปวดหลังลำไส้กระเพาะนะครับแล้วก็ในเรื่องของน้ำในร่างกายระบบในร่างกายต่างๆพวกน้ำพวกหนอง พวกเกี่ยวกับ น้ำเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็โรคเกี่ยวกับผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงต้องระวังด้วยเช่นกันนะครับ ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยต้องไปหาหมอไพ่แบบนี้ขึ้นมานะครับคนวันอาทิตย์มีเกณฑ์ไปหาหมอนะเนี่ยมีโอกาสได้ไปหาหมอค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ถ้าดูก็ประมาณนี้แล้วกันไม่รู้จะดูอะไรแล้วคราวนี้แนะนำทำบุญดีกว่านะจะเสริมดวงอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนวันที่ถ้าจะไปทำบุญเนี่ยแนะนำว่าทำบุญด้วยการเติมตะเกียงน้ำมัน นะแล้วก็ทำบุญลงศพเนาะบริจาคลงศพทำบุญตามริมน้ำนะครับบริจาคของคู่เนาะ คนวันอาทิตย์ไพ่เจ้าไพ่ Major Arcana เนี่ยไพ่ชุดใหญ่1 2 3 4 5 5ใบ ถามว่าไพ่เสียไหมไม่เสียหรอกเป็นไพ่กลางๆหมดเลยนะครับมีไพ่ The Moon ที่อาจจะมีปัญหานิดนึงแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับงานด้านศิลปะเนี่ยถือว่าดีนะครับไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหงานศิลปะ ถือว่าเด่นนะครับใครอยู่แวดวงศิลปะเนี่ยค่อนข้างดีนะครับในช่วงเวลานี้เนาะก็จะประมาณนี้กันครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนาะคิดเห็นแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับอย่าลืมฝากติดตามช่องเรานะครับสำหรับคนที่อยากดูส่วนตัวก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับหรือเข้าไปดูที่แฟนเพจได้นะครับทิ้งไว้ที่ description นะครับพบใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ